หนทางหมื่นลี้ ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับกับสุรพัฒน์ มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับสายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ วันนี้ตื่นมาก็ ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ อากาศก็ สดชื่นก็เป็นวันใหม่ที่เราก็จะต้อง ต่อสู้กับ อุปสรรคอีกอย่างมากมายนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง ทุกท่านจงสู้ๆเพื่อเป้าหมาย แห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนำมีดของ หลวงพ่อกวย วัดบ้านแคนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน เพราะว่าเป็นมีดที่มีความคลาสสิกสวยงามธรรมชาติดูง่ายนะครับ ก็ ด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่ทราบครับก็ วันนี้ นั่งหลับตาไปก็ นึกถึงครูบาอาจารย์นะครับก็ ระลึกถึงหลวงพ่อกวยนะครับด้วย บารมีอันแรงกล้าของท่าน นะครับท่านก็จะไม่ทิ้ง ลูกศิษย์อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเรานับถือท่าน ท่านก็จะไม่ทิ้งเราเหมือนที่ท่านบอกนะครับ อย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร นะครับนี่แหละบารมีของหลวงพ่อนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับก็ขอรบกวนเวลาพี่น้องประมาณ10 กว่านาทีนะครับไม่เกินนี้ เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเลยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นมีดที่มีความยาวประมาณ 12 นิ้วนะครับ สวยงามคลาสสิกมากๆนะครับ นี่ก็ฝักก็เป็น ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักก็เป็น ไม้ต้นคูณนะครับก็ถือว่าเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นะครับสวยงามมากๆเลย นะครับที่คลาสสิกและขลังสุดๆก็คือ ฝักนะครับจาน เต็มฝักเลยก็ว่าได้นะครับเนี่ย พี่น้องก็จะเห็นกันชัดเจนเลยนะครับ นะครับเป็นลายมือของหลวงพ่อกวยเลยนะครับดูง่ายเนี่ย พี่น้องครับ นะครับก็เช้าตื่นขึ้นมานี่แหละก็มีโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลย ก็เป็นยันเป็นลายมือของพ่อกวยนะครับหายากจริงๆนะครับ สวยงามคลาสสิกธรรมชาติดูง่ายนะครับ เสน่ห์นะครับ ของมีดเล่มนี้พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลย นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตให้พี่น้องได้ดูส่วนของใบมีดนะครับ เนี่ย สวยงามนะครับจริงๆแล้ว มีดเล่มนี้ก็มี คู่แฝดนะครับพอดีก็พี่น้องก็ได้ <coughs> เช่าไปนะครับ ได้บูชาไปแล้วก็ ยังมีเล่มนี้นะครับที่ เหลืออยู่ก็ถือว่าคลาสสิกสุดๆเช่นกัน นะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับ เราก็จะ คู่ควรกับสิ่งที่คู่ควรนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลไม่ใช่ว่า ใครมีเงินแล้วได้อันนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องเกิดจากความรักมีความศรัทธาต่อบารมีของหลวงพ่อนะครับ ว่าเราคู่ควรหรือไม่นะครับถ้าเราคู่ควรอยู่แล้วอย่างไรก็ต้องเป็นของเรานะครับ เนี่ย ก็นำมาให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับ ก็ หน้าเกี้ยวนะครับเป็นหน้าเกี้ยวที่มีความสวยงามมากๆเลย <coughs> นะครับด้วย พันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ ก็จะทำคลิปวิดีโอมาให้พี่น้อง ได้ชม ได้ดูความเป็น ธรรมชาติของวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็เป็น มีดของหลวงพ่อกวยนะครับก็ถือว่าเป็น พระเกจิอาจารย์ที่มาแรงมากๆอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ ใครที่มีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตนะครับไป ขอพรอธิษฐานจิต กับท่านก็จะ สำเร็จสมความปรารถนาอย่างแน่นอนนะครับ เนี่ย วันนี้ก็ได้นำมีดที่มีความคลาสสิกสวยงามธรรมชาติมาเต็มนะครับให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับหลวงพ่อกวยก็ ถือว่าเป็น เทพเจ้าแห่งจังหวัดชัยนาท อีกท่านหนึ่งนะครับที่ พี่น้องได้ไปพึ่งพาอาศัยบารมีของท่านนะครับ อย่างมากมายเลย นะครับนี่แหละก็มีโอกาสนำมีดของท่านมารีวิวให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่สวยงามมากๆเลย นะครับ ฝั่งของด้ามก็นะครับที่ปลายด้ามก็จะมีโลหะ รัดสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงปอกมีด นะครับตรงนี้พี่น้องก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับการเข้ามีดแน่น นะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอน นะครับให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย นะครับนี่แหละตื่นขึ้นมาก็ ถือว่าโชคดีนะครับที่เราได้มีโอกาส ได้มาชื่นชมบารมีของครูบาอาจารย์ อย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ย ผมก็ด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีของครูบาอาจารย์นะครับก็จะ มีความมุ่งมั่น ที่จะนำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เนี่ยก็จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ คราบไคลความเป็นธรรมชาติเหล็ก ก็ เป็นเหล็กที่มีความแห้งนะครับเหล็กโบราณ เราก็จะสังเกตได้นะครับคราบไคล ต่างๆนะครับบริเวณใบมีดนี้ก็ ต้องใช้ระยะเวลานะครับกว่าจะ ได้ประมาณนี้นะครับ อย่างมีดของพ่อกวยเล่มนี้ก็ นะครับไม่ต่ำกว่า 70-80 ปีนะครับนี่ก็เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับที่ได้นำมาให้พี่น้องได้ดูกัน สวยงามนะครับบริเวณปลายมีดก็จะเป็นยันใบพัดนะครับ อักขระขอมก็จะเป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับบทนี้ก็จะ ใช้ได้ ทุกอย่างนะครับก็ต้องบอกกับพี่น้องอย่างนี้ เป็นบทที่มหามงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อเราเจริญภาวนาสวดก็ บารมีของท่านก็จะคุ้มครองทำให้เราเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ เนี่ย สวยงามมากนะครับ แล้วก็ ด้านโคนมีดก็เป็นยันนโมพุทธายะเหมือนกันนะครับ เนี่ยท่านก็ คล้ายกับของอาจารย์นะครับ เพราะว่าท่านก็ เรียนวิชาทำมีด ทุกอย่างมาจากหลวงพ่อเดิมเหมือนกันนะครับ ท่านก็เป็นศิษย์เอกหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อกวยเนี่ย นะครับนี่แหละให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกันชัดๆนะครับความสวยความงามความคลาสสิก นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีเสมอมาก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็ไม่มีสิ่งใดนะครับนอกจาก ความรักความปรารถนาดีความจริงใจต่อกันนะครับผมก็ ใช้ แก่นแท้ของหัวใจนี่นะครับมอบให้กับพี่น้อง ด้วยความปรารถนาดี เป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละครับพี่น้องก็สมควรแก่เวลาเหมือนที่ผมบอกนะครับวันนี้10 กว่านาทีนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ